อืม
เขาก็แบบเขาไหมมาเร็วๆ เขาก็เอา
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพามากินเมนูง่ายๆง่ายๆสบายๆมีเมนูวันหยุดนั่นนะคะ ต้มมาม่าไข่สายไข่เส้นพี่น้องยั่วๆไข่บ่เป็นไข่ลาวาได้มัน ไข่เส้น มามามาลงมือกันเลยนะว้าว คนจากหน่อยก่อนพอบีบบักนาวหวด
อืมน่ากินอ่ะ
อืม ว้าวไป
มันอืดแล้ว
โดนโพดข้าตาหาพอบเดียว อุ้ย หมู
แซ่บเนาะ
แซ่บ
เน้นๆเลยอ่ะ
อืมไปไปไป
เมื่อคืนกินหมูกระทะ
อ่ะอ่ะ เคยกินหมูกระทะส่งมากินต้มมาม่า กินยังกับอิ่มกัน
ไว้
อยากก็จัดไปอยากทำไม อืม สุดยอด แต่ว่า ชีวิตจะมาม่า มีหมูสับมีไข่มี กะหล่ำ ต้นหอมบักนาวคุณเด้เครื่องหลายแต่ได้ต้มมาม่าซื้อก็ได้ เอาต่างๆเธอมันกองเพียเราไว้ต่างแลนพานหัน
มันก็มึนค่ะจัง
เกี่ยวสาย
กว่ากูจะตั้งได้มึงรู้หรือเปล่า หืม
ขาจังหวะ มื่อนี้บ่ได้ไปไสหรอกพี่น้อง แหวนเพชรว่าโอ้ยขนาดบางแสนเนี่ย ว่าไม่หนองสิจอด ใส่เขาปิดหาดหรือว่าป่านนี้รถเต็มว่าไม่หมองจอด ดูเที่ยวไปเนี่ยเว้ย ปิดหาด ต้องจอดทั้งหนองย่างเข้าไป คนหลายค่ะเข็ดยังบ่ออกไปบางแสน แซ่บ วันหยุดยาวรถว่างหลายๆ จับบ่ ว่าก็ได้กินเช้าๆเขาเที่ยง อืม หมูหนุ่มฮะ
กี่ห่อเนี่ย
สาม
อืม
ปกติก็สามอยู่แล้วปะ จากเครื่องเยอะ มื่อนั้นก็ว่าไม่กินหรอกมันวะอ๋อต้มเสร็จแล้วไว้เดี๋ยวแต่แต้มแต่ตะแคงกับละมังสุดเลย
อันนี้เขาเอิ้นกะละมังแบบ
แซ่บๆจ้ะ ต้มมาม่าทอดไข่
ไม่ใช่ว่าใครก็จะทำได้นะ
ดี อยากเส้นเธอ ไอ้พัดมาม่ากับว่าใส่เครื่องปรุง
หมดแล้วเหรอมาม่า
อืม ขึ้นเดี๋ยวให้เสีย เป็นไม่ค่อยหิวเลยบุ๋มมันเนี่ย
มาช้อนสิคะ
ปวดหัวไหม มาเธอมาต่อ
อันนี้คิดก็สามนาทีก็พอแล้ว โฆษณาเข้ารัวๆแล้ว
อืม
อืม
คุณพี่สนใจไหมคะ
อืม
คุณพี่สนใจไหมคะ
โอ้ย
แค่พอลุกเวลาตังแล้วค่ะ ทุกรูปแบบ เดี๋ยวจ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอตัวกินต่อก่อน มันสิยืดยาว ขนาดขั้นตอนการทำกะครึ่งชั่วโมงแล้วเถียงกันอยู่หั่นล่ะอันเธอถ้าเป็นคนทำเด้อพะนะ อืมแล้วเขาเทให้กินวะ เพราะเขาสิเฮ็ดเธอเอานี่ใส่ก่อนเธอเอานั่นใส่ก่อน เฮ็ดเองโลดเนาะพี่น้อง ไปจ้าสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า